สวัสดีครับ ผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเหรียญซึ่งนะเป็นเหรียญโบราณนะอายุราวๆประมาณพันปีนั่นเองครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนะพูดตรงๆนะฮะว่าเป็นเหรียญอายุพันปีจริงๆนะฮะเป็นเหรียญที่อายุพันปีจริงๆครับซึ่งมีการค้นพบกันนะครับนะฮะในดินแดนสุวรรณภูมิสยามประเทศเนี่ยนะฮะก็จะมีการค้นพบกันนะอยู่แถวๆนะภาคกลางบางทีเจอแถวชลบุรีปราจีนบุรีเออนะไปทางปราจีนบุรีก็มีแล้วก็มีอีกหลายที่ที่มีการขุดค้นพบเจอนะฮะเหรียญแบบนี้ครับซึ่งเหรียญแบบนี้นะฮะบางครั้งนะครับเราอาจจะเจอนะเหรียญที่มีรอยสับนะด้วยของมีคมลงไปเพื่อเช็คดูโลหะนะฮะสำหรับเหรียญนี้ ทำจากเนื้อเงินนะครับนะเป็นการทำจากเนื้อเงินนะฮะสำหรับใครดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับนะดูข้อมูลดูอะไรที่ผมสอนนะฮะอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมีตามที่ร้านเราประกาศรับซื้อนะครับคุณสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางช่องทางนี้นะฮะ ช่องทางนะ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับร้านปาหนันของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนะแต่ก่อนนะหลายคนมักจะเรียกว่าเหรียญอาณาจักรฟูนันนะครับแต่ข้อมูลล่าสุดที่มีการค้นคว้านะมีการนะศึกษาจากอาจารย์หลายท่านนะครับนะเชื่อว่านะฮะเหรียญนี้นะอาจจะนะฮะเป็นนะฮะใช้มากนะครับในอาณาจักรฟูนันแต่ถิ่นที่มานั้นมาจากอาณาจักรพยูนะครับนะซึ่งนะฮะว่ากันว่านะครับอยู่แถวแถวนะครับนะฮะทางภาคเหนือแล้วก็ขึ้นไปถึงนะครับนะฮะอาณาจักรนะฮะพม่านะครับนะขึ้นไปถึงพม่านั่นเองครับนะฮะก็นะสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเหรียญแบบนี้ที่เราขุดเจอในดินแดนที่เป็นสยามประเทศนั้นส่วนใหญ่ จะเจอแบบที่มีรอยสับนะสาเหตุที่สับนะเพราะว่าเชื่อว่าสมัยนั้นเป็นเหรียญต่างถิ่นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่เป็นรูปตาหอยเนี่ยอ่าอันนั้นเชื่อว่าเป็นสมัยยุคทวารวดีเลยไม่ค่อยเจอแบบที่มีการสับเท่าไหร่นะครับนะเพื่อไม่ต้องตรวจเช็คโลหะครับสำหรับเหรียญนี้น้ำหนักสมัยก่อนนะครับต้องต้องบอกกันเลยว่านะครับนะก็เขาจะมีน้ำหนักที่เป็นมาตรฐานกันอยู่ในการซื้อขายน่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะเก้ากรัมนะฮะ แปดจุดเจ็ด แปดจุดห้า คือพันปีที่แล้วมันไม่มีเครื่องชั่งดิจิตอลนะเวลาชั่งก็คือต้องมีการกะเอาครับ สำหรับนะสำหรับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนะอันนี้นะครับก็จะเป็นตราพระอาทิตย์อุทัยนะครับเหมือนเป็นตราพระอาทิตย์ขึ้นสัญลักษณ์นะฮะของวันใหม่นะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาประมาณนี้นะและนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะมีนะตราที่เราเรียกว่าศรีวัสสะศรีวัสสะนั้นนะครับเป็นตราสัญลักษณ์อันเป็นที่รักนะครับของเจ้าแม่แห่งโชคลาภนะครับเป็นเหรียญแห่งความโชคดีว่างั้นนะด้านบนก็จะมีตรานะดวงจันทร์แล้วก็ตาพระอาทิตย์ครับแสดงสุริยันจันทรานะครับแล้วก็นะด้านข้างด้านข้างถ้าถ้าเห็นชัดๆหน่อยอ่ะนะเปรียบเทียบเหรียญนี้ถ้าเห็นชัดๆหน่อยครับจะเห็นตานะฮะตาสวัสดิกะนะครับตากองบันดอกนะเชื่อว่าอย่างนะเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกเทพเจ้านั่นเองครับข้างล่างก็จะมีนะฮะสาม สามจุดสามจุดนะครับแล้วก็มีตราศรีวัสสะซึ่งตราศรีวัสสะนั้นก็จะมีหลายบล็อกหลายแบบมากสมัยก่อนต้องบอกเลยว่าวิธีปั๊มเหรียญนี้ขึ้นมานะครับปั๊มด้วยการ ตีมือนั่นเองฮะใช้ค้อนตอกนะลงไปนั่นเองนะเออเอาแม่พิมพ์วางไว้ค้อนตอกนะก็จะเห็นนะฮะตราที่ไม่เหมือนกันครับ สาเหตุที่เหรียญรุ่นนี้แรกๆทำขึ้นมานะครับสันนิษฐานว่านะฮะเกิดจากนะฮะความเชื่อเกิดจากความเชื่อแล้วก็นะฮะเกิดจากนะความศรัทธาในโบราณสถานต่างๆนั่นเองครับเชื่อว่าเหรียญนี้นะฮะตาสัญลักษณ์ต่างๆนั้นเป็นสัญลักษณ์นะครับของศาสนาฮินดูนะครับนะเป็นตาสัญลักษณ์ของศาสนาฮินดูเพื่ออ่านะครับเป็นการนะฮะให้นะฮะคนนั้นอยากได้ครับเป็นนะฮะเป็นเหมือนเป็นเหรียญของขลังเหมือนสมัยนี้ถ้าสมัยนี้เราก็นะครับพูดได้ว่าเป็นเหมือนพระเครื่องเป็นอะไรอะทำออกมาจากวัดนะฮะแล้วก็มีการนะฮะแลกเปลี่ยนกันนะครับนะมีคนอยากได้ก็เอาหมูเห็ดเป็ดไก่มาแลกกันมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนเป็นที่มานะฮะของการนำเหรียญเงินอ่านะฮะทำเหรียญเงินนะแลกเปลี่ยนกันนั่นเองครับนะคือถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเหรียญเงินเขาแลกเปลี่ยนกันมาตั้งนะฮะหลายพันปีแล้วนะแถวๆนี้โซนนี้นะฮะโซนนี้นะสุวรรณภูมิโซนนี้นะครับนะก็น่าจะราวๆอยู่ประมาณพันพันกว่าปีนะประมาณนี้แหละนะที่เริ่มที่เริ่มนะฮะมีเหรียญแบบนี้ใช้กันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเงินตราการใช้หลายอย่างมานะครับอย่างเช่นมาเป็นเงินเจียงมาเป็นพดด้วงนะมาเป็นเงินแท่งเป็นอะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะสำหรับเหรียญนี้นะครับของแท้ต้องสร้างจากเนื้อเงินนะฮะและรูปแบบของเหรียญต้องบอกเลยนะถ้ากลมกิ๊กเกินไปนะครับดูแล้วกลมมากเกินไปสวยเกินไประวังให้ดีมีโอกาสที่จะเป็นของปลอมนะเพราะเดี๋ยวนี้นะของปลอมมีการทำออกมานะค่อนข้างที่นะจะนะใกล้เคียงมากครับถ้าเกิดดูไม่เป็นนะครับประสบการณ์ไม่มีนะครับโอ้ยโดนแน่นอนนะครับเออในสมัยผมเริ่มเล่นแรกๆอ่ะผมผมโดนมาแล้ว <laughs> นะเมื่อประมาณนะเกือบสิบปีที่แล้วนะเคยโดนของปลอมมาสองเหรียญนะฮะนะวิธีดูตอนนี้นะครับนะพอเริ่มชำนาญขึ้นนะดูแท้ดูปลอมแล้วก็ดูไม่ยากสำหรับราคาที่เล่นกันสมัยก่อนนะคุณรู้ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยนะที่มีการขุดค้นพบขุดเจออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเล่นกันนะฮะอยู่ราวๆประมาณเหรียญหนึ่ง ประมาณนะ สามพัน ถึง แปดพัน บาทต่อเหรียญนะฮะ ปัจจุบันนะครับนะการขุดพบนั้นนะครับใน นะดินแดนแห่งประเทศไทยเนี่ยนะมีการขุดพบเจอน้อยครับเจอน้อยแต่ ราคานั้น มีการนะถึงแม้เจอน้อยขยับลดลงเพราะอะไร เพราะการขุดพบนั้นเราไปเจอส่วนใหญ่นะครับในพม่านั่นเองฮะพม่าเนี่ยนะเหมือนกับว่านะครับนะกฎหมายของเขานะยังยังไม่สามารถป้องกันการ นะขุดนะขุดกูขุดโบราณสถานอะไรได้อย่างเงี้ยก็เลยมีการทะลักมาจากพม่าค่อนข้างที่จะเยอะครับนะเหรียญพันปีเจอที่พม่านะเยอะนะเยอะนะสมัยก่อนเนี่ยพม่าก็อยู่เขาเรียกว่าอยู่ เอ่อนะได้รับอิทธิพลนะจากนะพวกขอมเหมือนกันนะครับนะพวกศาสนาฮินดูหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะก็เป็นแบบนั้นนะครับก่อนที่จะมีศาสนาพุทธเข้ามานะครับนะซึ่งเหรียญพันปีส่วนใหญ่นะครับถ้านะครับคุณศึกษานะครับเหรียญพันปีในดินแดนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่มีสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูทั้งนั้นเลยนะฮะอ่านะอย่างเช่นเหรียญทวารวดีที่เป็นรูปหอยใช่ไหมแล้วก็เหรียญ นะอาณาจักรนะฮะอาณาจักรนะศรีเกษตรที่เป็นกองบันเดาะนะฮะเหรียญนะฮะฟูนันนะฮะเหรียญฟูนันอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญฟูนันไปแล้วนะเออแต่ถิ่นที่มาน่าจะมาจากแถวแถวอาณาจักรพยูนะฮะเหรียญฟูนันนี้ก็จะเป็นมีตาสัญลักษณ์เห็นไหมฮะราคาแต่ก่อนมันไปประมาณนั้นแหละนะสามพันนะถึง แปดพัน บาทเลยปัจจุบันราคาต่อเหรียญนั้นนะราคาไม่ถึง สามพัน ครับ นะเล่นกันตอนนี้ไม่ถึง สามพัน นะครับเผื่อใครที่จะสนใจนะซื้อไว้เนี่ยสามารถติดต่อทางร้านปาหนันได้นะครับนะก็ผมก็มีนะผมก็มีนะให้ให้ให้คุณนะได้นะช่วยกันนะเก็บสะสมนะรับประกันของแท้แน่นอนครับนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะเผื่อใครสนใจนะใครสนใจอยากขาย นะต้องบอกก่อนราคาเดี๋ยวนี้มันต่ำมากนะใครสนใจอยากขายนะผมมาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าใครนะสนใจที่จะอยากซื้อสะสมนะครับหนึ่งในเหรียญพันปีซึ่งผมก็มีหลายแบบนะนะช่วงนี้มันมีเข้ามาตอนนี้มีเข้ามาอีกหกเหรียญที่สามารถขายถูกๆได้เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ